Vapo, vapo, vapo.
Dum dum.
Vapo, vapo, vapo.
Dum dum.
É o Esquise de novo.
สวัสดีค่ะ มาพบกับเล็กและทีมงานบริษัทสยามเทคยูไนเต็ดของเราเช่นเคยนะคะ วันนี้เล็กมาอยู่ไซต์งานที่ตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ซึ่งเป็นอีกหนึ่งไซต์งานของบริษัทสยามเทคยูไนเต็ดของเรานะคะ ก่อนอื่นเล็กกับบริษัทสยามเทคยูไนเต็ดเนี่ยต้องขอขอบพระคุณบริษัทโลโก้ดีไซน์เป็นอย่างสูงนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจบริษัทสยามเทคยูไนเต็ดของเรา มาดำเนินการก่อสร้างติดตั้งหลังคาไร้โครงสร้างในส่วนของงานเพิ่มเติมที่ไซต์งานแห่งนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะทีมงานของเราเนี่ย ได้ดำเนินการติดตั้งหลังคาไร้โครงสร้างในส่วนของลอนโค้ง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วในส่วนของต่อเติมด้านหน้านะคะ ช่วงบ่ายนี้นะคะ ทีมงานของเราเนี่ยกำลังจะดำเนินการติดตั้งหลังคาไร้โครงสร้างทรงโค้ง ในส่วนของด้านหลังของอาคาร ซึ่งไซต์งานแห่งนี้นะคะ บริษัทสยามเทคยูไนเต็ดของเราเนี่ยติดตั้งหลังคาไร้โครงสร้าง 2 แบบนะคะ แบบแรกเนี่ยเป็นอาคารหลังคาไร้โครงสร้างแบบลอนโค้ง ซึ่งตามภาพบรรยากาศด้านหลังนี้เลยค่ะ ส่วนอีกแบบหนึ่งเป็นหลังคาไร้โครงสร้างแบบลอนตรงนะคะ ซึ่งจะติดตั้งหลังจากเราดำเนินการติดตั้งลอนโค้งแล้วเสร็จนะคะ นี่คือภาพบรรยากาศภายในไซต์งาน เดี๋ยวเรียกพาเพื่อนๆและผู้ชมทุกท่านเข้าไปดูภายในกันเลยดีกว่า ตามเล็กมาเลยค่ะ
Touch some nights when I'm hollow. I know you crossed the bridge that I can't follow.
ภาพบรรยากาศด้านหลังนี้นะคะ ทีมงานของเรากำลังดำเนินการติดตั้งหลังคาไร้โครงสร้างแบบลอนโค้งในส่วนต่อเติมของสำนักงานแห่งนี้ชุดสุดท้าย ก็จะแล้วเสร็จในส่วนการต่อเติมหลังคาไร้โครงสร้างแบบลอนโค้งของสำนักงานนะคะ หลังจากติดตั้งหลังคาลอนโค้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็มาดำเนินการในส่วนของติดตั้งหลังคาไร้โครงสร้างแบบลอนตรงในส่วนของกันสาดทางด้านซ้ายขวาของอาคารแห่งนี้นะคะ ก็จะแล้วเสร็จทั้งหมด ในส่วนของกันสาดนี่จริงๆเพื่อนๆผู้ชมอาจจะทราบว่าเราใช้แบบเป็นเมทัลชีททั่วไปก็ได้ แต่ข้อดีและคุณสมบัติของหลังคาไร้โครงสร้างเนี่ย ทันสมัยแข็งแรงทนทาน ฝนตกแล้วเสียงไม่ดังนะคะ ช่วยลดปัญหาน้ำรั่วซึมและปัญหาจุกจิกกวนใจยังช่วยในการประหยัดในส่วนของค่า maintenance ให้ลูกค้าอีกด้วยนะคะ นี่คือภาพบรรยากาศโดยรวมของที่ไซต์งานตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีแห่งนี้นะคะ ลูกค้าหรือผู้ชมท่านใดสนใจบริษัทสยามเทค ยูไนเต็ดของเรายินดีให้บริการทั้งงานก่อสร้างอาคารหลังคาไร้โครงสร้าง งานต่อเติมอาคารหลังคาไร้โครงสร้าง และงานออกแบบอาคารสำนักงานโกดัง บริษัทสยามเทคยูไนเต็ดของเรายินดีให้บริการและคำปรึกษาลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจติดตามบริษัทสยามเทคยูไนเต็ดของเราได้ที่เพจ Facebook หลังคาไร้โครงสร้าง by สยามเทคยูไนเต็ดหรือที่เว็บไซต์ www.siamtechunited.com กิ้งกลางหาแอดมินของเรา เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0959172515 นะคะ เรามีทีมงานและวิศวกรคอยให้คำปรึกษาเพื่อนๆและลูกค้าผู้ชมทุกท่านอยู่นะคะ ท้ายนี้บริษัทสยามเทคยูไนเต็ดต้องขอขอบพระคุณลูกค้าบริษัทโลโก้ดีไซน์เป็นอย่างสูงที่ให้ความไว้วางใจบริษัทของเรามาดำเนินการต่อเติมอาคารสำนักงานในส่วนของหลังคาไร้โครงสร้างแห่งนี้นะคะ วันนี้เล็กและทีมงานทุกคนที่ไซต์งานแห่งนี้ต้องขอลาเพื่อนๆและผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในไซต์งานถัดไป สวัสดีค่ะ